ก็นึกในใจว่าตายห่าละ แล้วกูนอนกลางคืน และอยู่ใกล้กับที่เผาศพ ผมมีปัญหาชีวิตท่านจำได้ใช่ไหมที่ผมเล่าให้ฟัง คืนนั้นทั้งคืนนะ <laughs> ผมนอนไม่หลับเลย นั่งคิดอย่างเดียวว่า ผีมึงอย่ามาหลอกกูนะ แล้ววัดป่าคุณผู้ชมฮะมันมืดมาก และผมจำได้ว่าพระให้เทียนผมมาครั้งแรกคือ3เล่มผมแม่งจุดหมดเลยคุณผู้ชมฮะผมปักแม่ง3มุมเลยเพราะ เลยไปอีกนิดนึงอ่ะคือเมรุเผาศพ ผมก็ยังนึกในใจบอกตายแล้วแล้วมาให้ผมมาอยู่ใกล้ๆกับเมรุวะเนี่ยแล้วเชื่อมาวัดป่ากุฏิพระไม่อยู่ใกล้นะเดินอีกเนี่ยหลายร้อยเมตร แต่มันแปลกตรงไหนป่ะสิ่งแรกที่ได้จากการเข้าวัดเนี้ย ผมทุกข์ใจ ผม หมดหนทางชีวิตผมแล้ว และผมรู้สึกผมเครียดมากตอนนั้นเมื่อ 16-17 ปีที่แล้ว แต่คืนนั้นความเครียดผมหายหมด ไม่ได้ว่าผมคิดได้นะแต่เพราะผมกลัวผี <laughs> เชื่อไหมว่าไอ้ความทุกข์ที่แบกเข้าวัดแม่งหายหมด นึกอย่างเดียวว่าตายแล้วคืนนี้กูจะเจอผีเปล่าวะแล้วอยู่ข้างๆกับเมนเนี่ยแล้วกลางคืนไอ้จิ้งหรีดเลไลมันก็ร้องแบบมันเป็นวัดป่าคุณผู้ชมนึกออกป่ะ แล้วพอตื่นเช้าอ่ะผมก็มานึกในใจบอกเอ๊ะทำไมความทุกข์กูหายอ๋อกูกลัวผี เลยมาเข้าใจว่าอ๋อชีวิตคนเราความคิดมันย้ายได้นี่หว่านึกออกป่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ลองเปลี่ยนความคิดให้ความทุกข์มันก็หาย และมันมีเรื่องอันหนึ่ง คือตอนเช้านี่ขออนุญาตเล่าหน่อยนะเผื่อใครจะไปวัดป่านาคำน้อยแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขารับปฏิบัติธรรมหรือเปล่านะแต่ตอนผมไปมีผมคนเดียว และผมเองเนี่ยตอนเช้า ภารกิจผมคืออะไรป่ะผมก็ไม่รู้ไม่มีพระคนไหนสอนผมเลย หลวงพี่กวนอิมผมก็บอกผมอย่างเดียวว่าเดี๋ยวตอนเช้าดูนะว่าพระรูปไหนเข้าไปไหนก็เดินตามเขาก็แล้วกัน ผมก็เอาวะ และต้องออกมากี่โมงหลวงพี่บอกเนี่ยประมาณสักตีสองประมาณตีสามประมาณตีสามเดี๋ยวโยมออกมากวาดวัดผมก็นึกในใจบอกตายห่าแล้วตีสามแล้ววัดมืดจะตายแล้วเดินยังไงวะป่าทั้งนั้นข้างในอ่ะใครเคยเข้าไปรู้สึกเขาไม่ให้ญาติโยมเข้ามั้งแต่ตอนนั้นผมไปขอหลวงพ่อผมมาปฏิบัติธรรม มันเป็นป่าคุณผู้ชมฮะป่าแต่แล้วผมนึกในใจบอกตายแล้ว แล้วตีสามกูต้องเดินมากวาดวัดแล้วผมต้องเดินเป็นกิโลอ่ะจากข้างในไม่ได้กิโลมันหลายร้อยเมตรมากอ่ะผมนึกในใจคือไหนจะกลัวทั้งผีไหนจะกลัวทั้งงูไหนจะกลัวทั้งตะขาบ จำได้เลยว่าคุณผู้ชมฮะ ประมาณตีสามครึ่งอ่ะผมเดินออกจากกุฏิผมอ่ะ ผมสายไฟอย่างเงี้ย <laughs> คือถ้าเห็นสภาพตัวเองตอนนี้บอกโอ้โหไอ้พุทธนี่มันกลัวมากเลยคือตอนนั้นมันกลัวจริงนะเพราะมันอยู่ในป่าคือกลัวไปหมดอ่ะคุณผู้ชมฮะแล้วสุดท้ายพอถึงตอนเช้ามันมีเรื่องอันหนึ่งซึ่ง ทำให้ผมเนี่ยเข้าใจว่าการไปวัดคืออะไรมาถึงตอนเช้า ผมก็มานั่งรอว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวพระไปไหนก็เดินตามพระไปก็แล้วกันผมก็นึกในใจพอผมออกมาเสร็จปุ๊บผมก็เห็นพระเขาเดินกันเป็นขบวนเลยผมก็บอกเอ๊ะแล้วผมจะเลือกไปกับใครดีวะตอนนี้ไปกับรูปไหนดีอ่ะผมเลือกพระด้วยนะ กิเลสมันเยอะตอนนั้นน่ะเลือกพระด้วยเอ๊ะกูจะไปกับพระรูปไหนวะเนี่ย เอ๊ะพระหนุ่มก็ไม่เอาเดี๋ยวเผื่อรับของบิณฑบาตเยอะเดี๋ยวให้กูถือเยอะดูดิคนมีกิเลสแต่ตอนนั้นน่ะตอนนี้ก็ยังมีนะแต่ตอนนั้นเนี่ยสมองเนี่ยคิดแต่เรื่องไม่ค่อยดีทั้งนั้นตอนนั้นน่ะ มันถึงทุกข์ ก็ปรากฏว่ามีพระอยู่รูปหนึ่งคุณผู้ชมฮะ ท่านใส่แว่นท่านน่าจะพรรษาเยอะมากอะตอนนั้นซึ่งแม้เสียดายผมก็ไม่ได้ถามท่านเนาะ17 ปีที่แล้วใครจะคิดว่าวันนี้มันจะมาเป็นไอ้พุทธอภิวรรณ ผมก็เห็นท่านเนี่ยกำลังจะเดินออกไปบิณฑบาตตอนเช้าแล้วก็จะมีพระอีกรูปหนึ่งเดินตามผมก็เอาวะกูไปกับสองรูปนี้แหละ อายุเยอะด้วยกันทั้งคู่หลวงพ่อสองรูปผมก็เดินตามแล้วผมก็ไม่เคยรู้นะว่าการเดินตามพระจะต้องทำไงเพราะไม่มีใครสอนผมเลย ผมก็บอกเอ๊ะผมถืออะไรเอ๊ะหรือไปตัวเปล่าวะ แล้วตอนเดินน่ะคุณผู้ชมฮะมันใส่รองเท้าไม่ได้ คือเดินตามพระอ่ะที่วัดป่านาคำน้อยอ่ะผมก็อ๋อก็ต้องถอดเป็นครั้งแรกที่เดินโหแล้วเดินแบบเจ็บมากใครเคยเป็นพระแล้วบวชพระท่านรู้ใช่ไหมการเดินบนถนนน่ะ มันเจ็บมากอ่ะแล้วถนนต่างจังหวัดมันเป็นเขาเรียกลูกรังอ่ะเหยียบแบบเหยียบแล้ว นึกในใจบอกเอ๊ะ กูไม่ควรมาหรือเปล่าวะเนี่ย เวลาเหยียบแล้วแบบ มันเจ็บเท้ามากอ่ะเหยียบปุ๊บสะดุ้งเหยียบปุ๊บแล้วมันเป็นทางเขาเรียกไอ้หินผมก็ไม่รู้หินอะไรอ่ะมันเป็นดินแดงอ่ะแต่มันมีหินเต็มไปหมดอ่ะแล้วผมก็บอกแต่พระท่านแบบหนังท่านอ่ะหนังฝ่าเท้าท่านแบบคล่องคงชินแต่ไอ้อย่างเราเด็กเมืองอ่ะมันไม่เคยชินอ่ะคุณผู้ชมฮะเดินก้าวหนึ่งก็โหเจ็บที่เป่งเลยว่ะเดินก้าวหนึ่งก็เจ็บแต่วิถีชนบทผมเห็นอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะคุณผู้ชมฮะ สิ่งที่ผมเห็นพอหลวงพ่อสองรูปอ่ะท่านเดินไปบนถนนเชื่อไหมว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะคุณผู้ชมฮะชาวบ้านน่ะกำลังปั่นจักรยานอยู่อ่ะพอก็เห็นพระอ่ะวิถีต่างจังหวัดชาวบ้านน่ะที่กำลังปั่นจักรยานสวนมาอย่างนี้นะ เขาหยุดเลยคุณผู้ชมฮะผมก็งงหยุดทำไมวะ หยุดแล้วเขาลงจากรถจักรยานแล้วเขาลงมาก้มกราบ กราบกับพื้นถนนน่ะ วิถีต่างจังหวัดผมเพิ่งเคยเห็นว่าโอ้โหเขานับถือพระ จึงไม่ต้องแปลกใจพอมีข่าวพวกเจ้าคุณน่ะเขาถึงเสียใจมากคือตอนผมไปวัดป่านาคำน้อยอ่ะผมถึงบอกโอ้โหผมไม่เคยเห็นนะคุณผู้ชมฮะ นึกออกมาสมัยก่อนกิเลสเยอะมากไม่เข้าวัดอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ กินน้ำก่อน แล้ว พอเราเห็นว่าหลวงพ่อท่านเดินแบบคุณผู้ชมฮะ ชาวบ้านลงจากรถหรือแม้แต่บางคนเนี่ยนะเพราะหลวงพ่อที่เดินหน้าผมอายุท่านแก่ๆทั้งคู่แล้วคุณผู้ชมฮะแก่มากและสองรูปเนี่ยนะฮะ รถกระบะชาวบ้านน่ะบางทีเขาเห็นพระเดินมาเขาจอดข้างหน้ารอเลยนะแล้วเขาลงมาถึงแม้ไม่มีของใส่แต่เขากราบลงที่ถนนผมโอ้โห คนชนบทเขาเป็นอย่างนี้เลยเหรอวะเขานับถือพระขนาดนี้เลยเหรออีผมเนี่ยมันคือครั้งแรกในชีวิตนึกออกป่ะที่เคยไปปฏิบัติธรรมและไปวัดป่านาคำน้อยแล้วเป็นครั้งแรกในชีวิตเดินตามหลังพระแล้วมาตัวเปล่าด้วยเพราะไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยนะคือหลวงพี่กวนอิมก็บอกผมว่าเดินเดินตามไปแล้วกันท่านทำอะไรเดี๋ยวก็ปฏิบัติช่วยท่าน เชื่อไหมว่าตอนที่ผมเดินตามพระ ในหัวผมอะคุณผู้ชมฮะมันคิดอย่างเดียวว่าทำไมชีวิตกูต้องทุกข์วะ ทำไมชีวิตกูต้องเป็นหนี้วะ ทำไมชีวิตกูเหมือนกับไม่มีอนาคตเลยวะ คือผมอะช่วงหนึ่งอะบ้านผมอะเคยโดนยึดอันนี้เล่าสู่กันฟังนะก่อนจะมาเป็นไอ้พุทธอภิวรรณโคตรลำบากเลย ผมว่าเอ๊ะทำไมบ้านกูต้องโดนยึดวะทำไมกูถึงไม่มีเงินเหมือนคนอื่นเขาวะทำไมกูทำงานกูถึงแบบไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไรสักทีวะทำไมกูทำงานต้องเหนื่อยขนาดนี้วะหัวผมอะระหว่างเดินตามหลวงพ่อสองรูปนะหัวผมแม่งคิดแต่เรื่องทุกข์อะ แล้วท่านรู้ป่ะพูดแล้วขนลุกระหว่างที่กำลังเดินผมก็ไม่ได้เดินใกล้กับหลวงพ่อสองรูปนะผมเดินห่างมาประมาณสัก3 เมตรระหว่างที่หัวเรากำลังอยากมีอยากได้อยากเป็นและเราโคตรทุกข์ที่สุดในชีวิตเราคิดว่าเราเข้าวัดเอาวะคิดเหมือนบางคนน่ะตอนเนี้ยเดี๋ยวให้บุญมันบันดาลให้ชีวิตกูรวย เคยคิดป่ะเคยคิดป่ะลองฟังนะผมก็เหมือนกับบางคน ทำบุญเดี๋ยวแม่งจะได้รวย ผมก็คิดแบบนี้เหมือนกันว่าอ้าววะเดี๋ยวกูทำบุญเสร็จเดี๋ยวกูชีวิตจะดีละหัวผมคิดอย่างนี้ตลอดเลยนะทำไมกูต้องเป็นหนี้ทำไมกูไม่มีตังค์ทำไมกูบ้านโดนยึด ในหัวผมไม่สนใจพระสองรูปเลยนะที่เดินนำหน้าผมอะที่ท่านอายุเยอะอะ หัวผมแม่งคิดแต่เรื่องทุกข์อะคุณผู้ชมฮะระหว่างที่กำลังนึกท่านรู้ป่ะเกิดอะไรขึ้น พระรูปแรกอะ ที่ท่านอาวุโสเยอะสุด ท่านพูดเสียงดังมากนะถามพระรูปที่สอง ถามพระรูปที่สองว่า เป็นยังไง บวชแล้วสบายใจไหม ผมเดินอยู่ข้างหลังผมก็ เสือกอะคือฟังพระคุยกันแล้วตอนเนี้ย ผมก็เอ๊ะเขาคุยอะไรกันวะพระรูปแรกนะถามรูปสองซึ่งก็อายุเยอะเป็นยังไงบวชแล้วสบายใจขึ้นไหม พระรูปที่สองก็บอกว่า สบายใจครับหลวงพ่อ เท่าที่ผมจำได้นะประมาณสบายใจครับ แล้วหลวงพ่อรูปแรกท่านก็ถามแต่ถามเสียงดังด้วยนะคือผมก็ไม่รู้ว่าการถามเสียงดังของท่านเนี่ยก็ดีผมก็ได้ยินไปด้วยไงทั้งที่หัวผมจำได้นะกำลังทุกข์อยากมีอยากได้อยากเป็นทุกอย่าง แล้วเมื่อมันไม่ได้ผมโคตรทุกข์เลย พอพระรูปที่หนึ่งหลวงพ่อถามพระรูปที่สองว่าบวชแล้วเป็นยังไงรูปที่สองบอกสบายใจขึ้นครับผมคิดว่าผมจะสละท่านพูดประมาณนี้ผมจะสละแล้ว แล้วหลวงพ่อก็ถามรูปที่สองที่เดินตามหลังว่าแล้วแต่ก่อน ท่านทำอะไรมา พระรูปที่สองท่านก็เล่าให้ฟังระหว่างที่ท่านกำลังเดินนะซึ่งท่านก็เล่า ผมก็เพิ่งมาทราบว่าเฮ้ยพระรูปที่สองอะคุณผู้ชมฮะ เป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรม แล้วชีวิตท่านน่ะ คือ ท่านเองเนี่ยเคยไปเผชิญโลกไปทั่วโลกมาหมดแล้ว แล้วลูกท่านน่ะก็เป็นหมอดูความเสือกของผม <laughs> นั่งฟังพระคุยกันระหว่างที่ท่านกำลังจะไปรับบาตร พระรูปที่สองก็เล่าว่าท่านน่ะไปหมดแล้วทั่วโลกแล้วท่านเองลูกท่านก็เป็นหมอแล้วท่านก็เป็นเจ้าของโรงแรมเป็นเจ้าของที่ดินน่ะ เชื่อป่าวว่าระหว่างที่ผมกำลังฟังรูปที่สองกำลังบอกกับหลวงพ่อรูปแรกอยู่อะ ผมอะโคตรนึกในใจเลยว่าโอ้โห รวยนี่หว่า รวยมากเลยอะ แล้วหลวงพ่อก็ถามพระรูปที่สองว่า แล้วตอนเนี้ย มีความสุขไหมสงบหรือยังประมาณว่าสงบหรือยังหลวงรูปที่สองท่านก็บอกว่าท่านสงบแล้ว ผมไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้ว เชื่อไหมว่าพอคำเนี้ยรูปที่สองท่านพูดอะ ผมอะนึกในใจบอก ไม่สนอะไรอีกแล้ว แต่อีพุทธอภิวรรณนะที่เดินตามหลัง ผมนี่โคตรอยากได้ของท่านเลยเข้าใจใช่ไหมท่านมีทั้งทรัพย์สินมีทั้งทรัพย์สมบัติมีทั้งเกียรติยศมีทั้งชื่อเสียง แต่ท่าน ไม่สนอีกแล้ว แต่ผมคนมีกิเลสซึ่งเดินข้างหลังผมรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมของที่พระรูปที่สองทิ้ง แต่ผมอยากจะเก็บ เอามาทั้งหมด แล้วพอระหว่างกำลังเดินตามท่านไปอ่ะคุณผู้ชมฮะผมก็นึกในใจตลอดเลยว่าเฮ้ย ทำไมท่านก็โคตรรวยเลยถ้าฟังนะ ลูกท่านก็เป็นทั้งหมอเป็นเจ้าของเป็นเหมือนกับมหาเศรษฐีเลยแล้วทำไมท่านมาบวชวะ หัวผมแม่งคิดอยู่อย่างเงี้ย จากเมื่อกี้ทุกนะคราวเนี้ยมาทุกเรื่องหลวงพ่อรูปที่สองแล้ว คือใจมันไม่หยุดคิดเลย เอ๊ะทำไมท่านทิ้งวะแล้วผมก็เก็บความคิดอย่างเงี้ยเดินตามท่านไปเรื่อยๆเหมือนพระท่านคุยกันให้ฟัง และอีพุทธอภิวรรณก็รู้สึกว่าทิ้งทำไมวะโอ้โหเป็นเจ้าของโรงแรมนึกออกป่ะเหมือนท่านนะท่านคงอยากรวยอะนึกออกว่า ทิ้งทำไมวะเจ้าของโรงแรม แล้วผมก็นึกในใจ เดี๋ยวก็คงบวชไม่นานหรอก <laughs> ดูดิความในใจคนมันมีกิเลส ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ท่านก็ไปรับบาตร ผมก็มานั่งคิดตลอดเลยนะ ทำไมท่านทิ้งหมดเลยวะแล้วท่านไม่ทุกข์เหรอวะ หูอยู่สบายจะตายมีเงินลูกก็แบบเป็นคุณหมออะไรพวกนี้เป็นเจ้าของโรงแรมไปมาแล้วทั่วโลกเอาแล้วอยู่มาบวชอยู่ในป่าเนี่ยนะ คือมันเป็นคำถามผมนะแล้วเชื่อไหมวันนั้นวันแรกเลยคุณผู้ชมฮะที่ผมเดินตามหลังพระ ผมนั่งเล็งท่านเลยนะรูปสองเนี่ยผมนั่งเล็งท่านเลย เพราะหลวงพี่กวนอิมบอกว่าถ้าไม่รู้จะทำอะไรให้สังเกตว่าพระทำอะไรแล้วโยมทำตามแบบพระ ผมก็เล็งว่ารูปที่สองเดี๋ยวท่านกินเสร็จฉันเนี่ยไหมท่านฉันเสร็จแล้วท่านจะไปไหน ผมก็นั่งเล็งเลยคุณผู้ชมฮะ เพราะแล้ววัดป่าท่านรู้ใช่ป่ะเขาต้องกินของรวมกันแต่ผมไม่มีบาตรนะเขาก็เอากระมังมาให้อ่ะ กระมังมาให้ใบหนึ่งแล้วก็พระท่านก็จะเอาสายพานน่ะก็คืออาหารทั้งหมดอ่ะที่ญาติโยมทำมาท่านเคยอยู่ป่ะแล้วก็เหมือนกับตัก <laughs> แล้ววันแรกเนี่ยนะผมก็ไม่รู้นะว่า เขาห้ามยกขึ้นมาแทะคุณผู้ชมฮะ คือวันแรกที่ไปเดินตามพระเนี่ยผมยังรู้สึกในใจว่าผมหิวข้าว เพราะวันที่ผมมาขอหลวงพ่ออินถวายอยู่วัดแต่ท่านจำได้ว่าเมื่อคืนทั้งคืนผมกลัวผีชิบเป๋งเลยแล้วตอนเช้าผมก็หิวข้าวแล้วยาวหลวงพ่อก็เทศนานมากวันแรก9 โมงแล้วผมก็นึกว่าโอ๊ยทำไมไม่กินข้าวสักทีเนี่ยคนมีกิเลสตอนนั้นกิเลสหนามากทำไมไม่กินข้าวแล้วผมก็เห็นน่ะเขาจะต้องตักใช่ป่ะทีละช้อนแล้วตักใส่ผมนึกจะเฮ้ยแล้วกับข้าวทุกอย่างอ่ะมันมารวมอยู่ในกะละมังผมอ่ะ ผมบอก แล้วกินยังไงวะแล้วผมก็ไปเหลือบมองพระที่อยู่ข้างๆผมว่า แล้วก็กินได้เหรอวะเนี่ยกับข้าวแบบมันโทษนะผมมันคุกเหมือนกับ เหมือนอาจมอ่ะแล้วผมก็บอก กินยังไงวะเนี่ย สักพักหนึ่งผมก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีไก่ทอดโยมเอาไก่ทอดมาผมว่าเดี๋ยวถาดไก่ทอดมาเนี่ยกูหยิบไก่ทอดใส่กะละมังกูเลย ผมก็หยิบเลยไก่ทอด 3-4 อันสักพักหนึ่งพอไก่ทอดผ่านไปหลวงพี่ท่านก็ตักไอ้ส้มตำอะส้มตำแล้วปลาร้าคนท่านก็เทราดไก่ผมอะผมก็แบบอ้าวหลวงพี่ แล้วผมจะกินยังไงวะไก่ผมเละขนาดเนี้ยแต่ไม่กล้าพูด <laughs> แล้วก็นั่งดูไก่เราเนี่ยเละคักอยู่ในกะละมังเนี่ย แล้วพอหลวงพ่อเทศเสร็จท่านก็จะให้กิน โอ้ผมกินไม่ได้คุณผู้ชมผมมันอะไรวะเนี่ยมันเละขนาดนี้วะเนี่ยแล้วผมก็หันไปเหลือบมองหลวงพี่ข้างๆผมอะ แล้วท่านไม่คุยนะพระป่าผมเพิ่งเคยเห็นครั้งท่านจะก้มอย่างเงี้ยแล้วท่านเหมือนเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วผมก็งงผมก็นั่งมองผมเห็นท่านนั่งขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วท่านก็ไม่เอาเข้าปากท่านก็มองแล้วก็ค่อยเอาเข้าปาก แล้วท่านก็เคี้ยว วันแรกจำได้เลยว่าผมรอไม่ไหวแล้วผมรู้สึก นานเหลือเกินนานเหลือเกินกว่าจะกินแต่ละคำเนี่ย เพราะผมหิวผมก็หยิบไก่ขึ้นมาแล้วก็ฉีกอย่างนี้เลยกระตกกินเลยแล้วเหมือนโยมอ่ะที่อยู่ข้างล่างอ่ะเขาคงรู้สึกว่าไอ้นี่มันจะมาบวชหรือเปล่าผมต้องใส่ชุดขาวนี่ไงแล้วเหมือนกับไม่สำรวมอ่ะ แล้วสักพักหนึ่งก็หันไปมองว่าเอ๊ะข้างๆเขาฉีกไก่เหมือนกับผมฉีกว่าปรากฏพระข้างๆท่านก็ไม่ฉีกไก่นะคุณผู้ชมฮะ ท่านก็เหมือนกับ เหมือนท่านมองแล้วก็ท่านก็แบบค่อยๆเอาเข้าปากท่าน ผมก็ไม่รู้ว่าท่านทำอย่างนี้ทำไมจนตอนหลังว่าอ๋อเขาพิจารณา คือแต่ละคำที่ท่านเคี้ยวคือพิจารณาอาหารส่วนอีพุทธนี่ไม่พิจารณาเลยครับเอามือจกเสร็จแล้วผมก็ยัดเลยเพราะผมหิวมาก ต่อ หลังจากกินเสร็จผมก็เล็งหลวงพ่อรูปที่สองที่ท่านเป็นเศรษฐีนั่นแหละเพราะผมอยากรู้ว่า ท่านรวยจริงเปล่าวะแล้วท่านทิ้งมาทำไมวะทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ผมก็เห็นแล้วท่านเช็ดบาตรผมก็ยิงไกลๆผมก็กะดูว่า เอ๊ะเดี๋ยวเราไปถามท่านไหมว่าเวลาทุกข์ทำยังไงแล้วมันจะทิ้งความทุกข์อะไรพวกนี้ได้ยังไง แต่ผมก็ไม่กล้าคุยกับท่านนะจนเห็นท่านเช็ดบาตรอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วท่านก็กำลังจะเดินไปกุฏิท่านนะผมก็เดินเหมือนเดินสะกดรอยท่านนะผมก็เดินตามหลังท่านไปไกลๆท่านจะเดินนำไปก่อนนะแล้วกุฏิก็อยู่ในป่าพระท่านก็เดินและท่านคงเห็นผมว่าเดินตามอ่ะท่านก็ถามว่าโยม มาบวชเหรอจะมาบวชเหรอบอกผมว่าอ๋อเปล่าครับผมมาถือศีลซึ่งหลวงพ่ออินทวายก็อนุญาตให้ผมมาอยู่วัด แล้วหลวงพ่อรูปที่สองที่บอกว่าชีวิตท่านน่าจะรวยมากเนี่ยนะแล้วมาอยู่ป่าเนี่ยนะ ท่านก็บอกแล้วโยมอยู่ตรงไหนผมก็บอกอ๋อผมมาอยู่กุฏิข้างในเลยครับหลวงพ่ออยู่ไกลมาก เนี่ยของอาตมาอยู่ตรงนี้ แล้วเชื่อไหมว่าตอนที่ท่านกำลังจะเดินเข้าไปกุฏิผมมาเหลือบไปมองกุฏิท่านเพราะกุฏิท่านไม่ล็อกนะไม่ล็อกแล้วกุฏิประตูท่านเปิด ผมมองเข้าไปในกุฏิท่านน่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมทั้งกุฏิท่านน่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลยไม่มีสมบัติเก็บอะไรอยู่ในกุฏิท่านเลย คือแบบผมจำได้ว่าตาผมเหลือบไปผมน่าจะเห็นหนังสือสวดมนต์น่ะ กับไอ้เทียนที่มันตั้งอยู่อะ แล้วผมก็แบบเหมือนเดินความเสือกของผมอะเนาะเพราะตอนนั้นผมก็แบบผมกะเลงแล้วว่า เอ๊ะ แล้วท่านจะอยู่ยังไงวะเหมือนกับผมชายตาไปในห้องท่านน่ะ ผมงงมากไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมฮะไม่เก็บสมบัติอะไรเลย ผมก็เลยจะเฮ้ย เป็นไปได้เหรอวะหมอนก็ไม่มีเหรอวะพระ และเป็นกุฏิเล็กมากคุณผู้ชมฮะโคตรจะเล็กเลย แล้วในกุฏิไม่มีอะไรรู้สึกน่าจะเหมือนกับมีเขาเรียกขอนไม้ผมก็ไม่แน่ใจเอาไว้แบบหนุนหัวแบบ แล้วก็มีเทียนแล้วผมเห็นหนังสือสวดมนต์อ่ะ ผมก็นึกในใจ เฮ้ย นี่มหาเศรษฐีเหรอเนี่ย ที่แบบไปมาแล้วทั้งหมดทั่วโลกเป็นเจ้าของโรงแรม ลูกก็แบบมีการมีงานทำแต่เลือกมาอยู่กุฏิอย่างเงี้ยเล็กๆแล้วไม่มีสมบัติอะไรเลยในกุฏิ ผมก็แบบไม่เป็นไปได้ยังไงวะชีวิต แล้วผมก็คิดเรื่องเนี้ย ระหว่างที่กำลังตัวเองไปกุฏิของตัวเองเนี่ยนะเฮ้ย ทำไมเขาทิ้งหมดเลยวะแล้วอ้าวแล้วเขานอนไม่มีแอร์แล้วเขาจะนอนได้เหรอวะ เชื่อป่ะระหว่างทางที่คิดไปอ่ะ มันก็เหมือนกับทำให้ตัวเองเริ่มละอายขึ้นเรื่อยๆอ่ะ โอ้โห ขนาดคนที่เขาแบบ เขาเรียกอะไรนะ มีขนาดนี้เมื่อเขาเลือกทางสงบเขาละทุกสิ่ง แต่ไอ้คนเนี้ยคุณผู้ชมฮะ อยากจะมาสงบ แต่อยากจะได้ทุกสิ่งที่พระกำลังจะทิ้ง อินถวายผมว่าตอนบ่ายสองก็ต้องให้มาทั้งกวาดวัด โอ้โหแล้วกวาดวัดป่าคุณผู้ชมเอ้ยอีใบไม้เนี่ยใครเคยไปอยู่วัดป่าท่านจะรู้อีใบไม้ร่วงไม่เคยหยุดเลยเชื่อไหมผมโมโหมะผมอะเขาบอกว่าหลวงพี่กวนอิมผมเนี่ยบอกกวาดวัด แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าเป็นยังไง อีกคนไม่เคยเข้าวัดอย่างผมอะคุณผู้ชมฮะแล้วต้องมากวาดวัดผมจำได้นะผมก็กวาด แล้วรู้สึกผมก็ไม่รู้ต้นไม้ต้นอะไรนะในวัดอินทวายวัดป่าโอ้โหต้นไม้โคตรเยอะเลยคุณผู้ชมฮะแล้วผมก็นั่งกวาดผมกวาดเสร็จผมก็เหนื่อย โอเคสะอาดแล้วสักพักหนึ่ง อีใบไม้ร่วงมาอีก แล้วเต็มลานผมเลยผมก็บอก อะไรวะร่วงอีกแล้ว <laughs> แล้วเชื่อผมเหมือนด่าอีต้นไม้ด้วย มึงจะร่วงอะไรนักหนาเนี่ยกูเหนื่อยแล้วนะกูกวาดแล้วมึงก็ร่วงกูกวาดแล้วมึงก็ร่วงแล้วผมก็โมโหไงเพราะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวหลวงพ่ออินทวายมาแล้วผมทำไม่สะอาด ท่านก็อุตส่าห์ให้มาอยู่ฟรีถือศีลแล้วผมกลับไม่ทำความสะอาดวัดอีกผมก็กวาดพอกวาดเสร็จโหคุณผู้ชมใครเคยครับผมเนี่ยได้รับสิทธิ์คือกวาดลานหน้าวัดใครเคยไปวัดป่านาคำน้อยลานข้างหน้ากว้างมากนะที่แบบรถเข้ามาจะข้ามสะพานข้ามคลองก่อนนะแล้วข้างหน้าก็เป็นลานแล้วจะมีห้องน้ำ น่าจะยังมีอยู่นะผมต้องกวาดตรงนั้นหมดผมกวาดเสร็จอีใบไม้ก็ร่วงกวาดเสร็จใบไม้แล้วผมแบบโมโหมากคุณผู้ชมฮะผมรู้สึกแม่งทำไมร่วงขนาดนี้วะเนี่ยแล้วกูจะทำไงให้มันหมดวะเนี่ย ระหว่างกวาดไปก็โมโหไปคุณผู้ชมฮะ จนสักพักหนึ่งแบบมันเหนื่อยอะเนาะเหมือนกวาดใบไม้แล้วเหนื่อยผมก็มานั่งมองใบไม้มัน เมื่อไหร่มันจะหยุดร่วงที่วะเหี้ย <laughs> มึงร่วงอยู่นั่นแหละร่วงแล้วร่วงอีกแล้วกูก็เหนื่อยมากแล้วนะกับการกวาดพวกมึงเนี่ย แล้วมันเหมือนกับไม่รู้นะมันเหมือนกับเราก็เริ่มมองใบไม้เริ่มคิดถึงธรรมชาติว่าเอ๊ะหรือชีวิตคนมันก็เป็นแบบนี้วะ ตราบใดที่มันรากต้นไม้เนี่ยมันยังหยั่งอยู่มันยังมีชีวิตอยู่มันยังเติบโตอยู่สุดท้ายวันหนึ่งก็เหมือนกับใบไม้มั้งมันก็คงร่วงไปแต่ตราบใดที่สามารถถอนรากถอนโคนได้ทุกอย่างมันก็ดับสูญ ก็เลยเรามานั่งนึกว่าเอ๊ะหรือเหมือนกับ กิเลสของมนุษย์หรือเปล่าวะตราบใดที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นความทุกข์แม่งก็ยังเกิดเมื่อไรที่เราถอนรากตรงนี้ได้ความทุกข์ก็ดับ พอนั่งมองใบไม้กับต้นไม้ที่กวาด ไม่ได้ดัดจริตนะแต่รู้สึก เฮ้ยหรือที่ทุกวันนี้เราทุกข์อ๋อมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะ เริ่มรู้สึกใจเย็นลงเว้ยกับการกวาดต้นไม้ ผมรู้สึกเฮ้ย วะ มันเหมือนกับธรรมชาติมันค่อยๆสอนเราเหมือนกันนะตอนนั้นน่ะ แล้ววันสุดท้ายยังจำได้เลยว่า ตอนไปกราบลาหลวงพ่ออินทวายคุณผู้ชมฮะ ก็อย่างที่บอกผมต้องเผื่อตังค์ไว้ 2,000 เพราะเป็นค่ารถเนี่ยเขาเมตตากับผมคือมาส่งเนี่ยเขาคิด 1,000 แล้วตอนมารับเขาคิดผมอีก 1,000 เนี่ยนะฮะแล้วผมต้องไปนั่งรถทัวร์กลับ ผมก็เอาเงินทั้งหมดอะ หยอดในตู้ไม่ใช่หยอดตู้ดิเขาเรียกอะไรนะใบภาวนาใช่ไหม แล้วผมก็นึกในใจว่าสักวันหนึ่งนะถ้าผมสามารถตั้งต้นชีวิตได้หรืออะไรก็ตามที่คนคนนี้กลับมาแล้วสามารถยืนหยัดได้ ผมก็จะกลับมา ช่วยเหลือวัดป่านาคำน้อยเท่าที่ผมพอช่วยได้ แล้วหลังจากนั้นพอเริ่มมาเป็นพุทธอภิวรรณเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเล่าเรื่องวัดป่านาคำน้อยให้ใครฟังเลยนะก็เนี่ยเล่าให้ท่านฟังแล้วผมก็บอกว่าอ๋อพระดีๆเนี่ยยังมีอยู่คุณผู้ชมฮะแล้วมีอยู่จริงๆแล้วหลวงพ่อรูปนั้นน่ะที่บอกว่าเป็นมหาเศรษฐีทุกวันนี้ท่านก็ยังบวชอยู่ โอ้โหแบบ แล้ววันนั้นเนี่ยถ้าผมไม่ได้ยินพระสองรูปคุยกันเนี่ยนะ การที่ท่านคุยกันเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันก็สอนผมด้วยนะว่า ท่านน่ะสละแล้วแต่ผมอ่ะแม่งไม่ยอมสละอะไรเลยผมถึงทุกข์ในชีวิต ผมก็รู้สึกโอ้ อะไรก็ตามที่วันนี้ผมพอทำได้เพื่อวัดป่านาคำน้อยเพื่อหลวงพ่ออินทวายผมก็อยากจะทำให้เพราะในวันที่ผมสิ้นเนื้อประดาตัวผมไม่มีอะไรวัดก็เมตตาให้ข้าวผมกิน7วันไปถือศีล และก็เป็น7วันที่เราทำให้รู้ว่าอ๋อเข้าใจแล้วคำว่าปฏิบัติธรรมธรรมะคือธรรมชาติอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่หว่าแต่ก็ยังมีกิเลสอยู่นะไม่ใช่ว่าหมดนะยังมีอยู่นะแต่อย่างน้อยก็เบาลงบ้าง อุ้ย 9,600 คนเลยเหรอเนี่ยตี 3นอนดีกว่าครับนอนดีกว่า นอนดีกว่า นอนดีกว่า นอน เล่าตายแล้วผมเล่าไปก็เล่ายาวเลยเนี่ยนะฮะ แล้วหลวงพ่ออินทวายอ่ะ ท่าน คือท่านเป็นพระที่ สมถะแล้วต้องใช้คำว่าคือผมรู้สึกท่านเมตตามากนะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกผมไปแบบไม่ใช่เป็นไอ้พุทธด้วยนะ 15-16 ปีที่แล้วคือท่านก็ไม่คิดว่าผมเป็นโจรหรือไงวะว่าเข้ามาจะมาปล้นวัดหรือเปล่าแต่ท่านก็ให้ผมไปนอนให้อนุญาตให้อยู่แล้วก็เหมือนกับแล้วผมก็มีโอกาสคือวันพระผมก็เพิ่งเคยเห็นนะว่าพระกลางคืนน่ะเขาต้องมาสวดมนต์กันน่ะแล้วแบบโยมต้องมาอยู่แต่ผมแอบไปอยู่ใต้ศาลาแล้วโคตรมืดเลยแล้วหลวงพ่อท่านก็จะสอนพระ ผมก็นั่งฟังท่านก็สอนเรื่องปฏิบัติธรรมเรื่องทางจิตซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นเวลาท่านเขาเรียกนะท่านเทศแบบเวลางานบุญนะแต่เวลาท่านสอนพระด้วยกันนะแล้วบังเอิญอีพุทธเนี่ยก็ได้ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็แอบนั่งอยู่ข้างล่างแล้วข้างบนก็เป็นพระแล้วเหมือนกับเจ้าอาวาสคุยกับพระอ่ะผมก็นั่งฟังเขาไว้ด้วยเนี่ยนะฮะ ก็เลยทำโอ้โห พระป่าเวลาต้องปฏิบัติเนี่ยคือเขาต้องเอาชีวิตเดิมพันจริงๆผมถึงไม่แปลกใจว่าหลวงพ่อท่านน่ะที่เป็นเศรษฐีอยู่รูปหนึ่งที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังท่านถึงสละทุกอย่างเพราะท่านเลือกมาหาทางสงบส่วนไอ้นี่สงบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอไปหากิเลสก่อน <laughs> แต่อย่างน้อยๆธรรมะเข้าใจแล้วอ๋อธรรมะบางอย่างมันบำบัดชีวิตเราได้แบบนี้นี่เอง ประมาณนี้แหละครับ